โอ้โหครับลงไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมครับ
โอ้โห1-0ครับกว่าจะมาได้ครับ
มาช่วงท้ายเลยครับ
ช่วงท้ายเกมกันเลยทีเดียวฮะ
ตอนนี้ 25 นาทีของเกมครับ
ครับผม
1-0 ไปแล้วครับ
ครับเรื่องของโทรศัพท์เรื่องกระเป๋าสตางค์นะฮะคนมันเบียดเสียดกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ดูแลด้วยนะครับดูแลด้วยนะครับ ส่วนทางด้านห้องน้ำ
แบบนะครับศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรมาตรฐานญี่ปุ่นในเครือ PTG นะครับ มอบน้ำดื่มให้กับผู้ชม
เดียวกันนะครับที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา
ต้องบอกว่าผมว่าวันนี้จะเป็นวันที่มีคนเข้ามาสนามกีฬาเทศบาลฉะเชิงเทราเยอะที่สุดแล้วมั้ง
เห็นด้วย
น่าจะเป็นวันที่
เห็นด้วย
เป็นวันประวัติศาสตร์ที่มีคนดูมารวมตัวกันเยอะมากขนาดนี้ฮะ
ถูกต้อง นะครับนี่ก็ต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับชมรมพระเครื่องจังหวัดฉะเชิง
เราเฮกันให้เต็มที่นะครับ
เรา
แบงค์ยังไม่ได้นอนที่นอน
ห้องมันร้อนอ่ะ หรือพัดลมคนละอันเลยอ่ะ ร้อนเหรอ ร้อนไหม ร้อนร้อนเพราะอะไรเพราะว่าแอร์มันไม่พอหรือว่าไง คนเยอะ นะ คนเยอะอ๋อ
ขอสามท่าขอสามท่าพี่
เรียบร้อยนะ
<laughs>
กรุงเทพนะครับผมวิ่งมารถไม่จำเป็นครับโอ้โหคนอยู่เบื้องหลังเลยพี่ เอาครับเกมกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ฝั่งของ
นักเตะมาร้อยกว่าชีวิตทีเดียว
เตรียมตัวเลยครับ
เตรียมตัวนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของร้านทองแม่สัวเตียน1นะครับ ต่อเนื่องนะครับผม
เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวนะครับ11ตัวจริง VIP พี่บอยท่าพระจันทร์เซตที่3ด้วยนะครับ
เตรียมตัวกันเลยครับ
เซตที่3นะครับแต่ว่าย้ำอีกทีเดี๋ยวจบคู่นี้นะครับ เราจะมีการประมูลเสื้อก่อน
ประมูลเสื้อทีมหมอนทองวิทยาพร้อมลายเซ็นนักเตะน้องๆทุกคน
ใช่ครับเงินทุกบาททุกสตางค์
มีการ จะไม่มีประตูเลยเหรอ
นั่นสิ
โอ้โหเกมรับดีกันทั้งคู่ครับ อ้าวแต่จังหวะนี้พูดปุ๊บจะมาปั๊บประตูแรกทำที่กันได้แล้วจังหวะนี้ยิงลูกนี้ไปได้เปล่าต้องได้ดิ
โอ้1-0ครับรู้ไหมครับว่าทำไมถึงได้ประตูครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะพี่บอยลงไปแล้วครับโอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลยครับ
พี่บอยลงปุ๊บ
ยิง
ประตูได้ทันทีครับ
โอ้โหครับลงไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมครับ
โอ้โห1-0ครับกว่าจะมาได้ครับ
มาช่วงท้ายเลยครับ
ช่วงท้ายเกมกันเลยทีเดียวฮะ
ตอนนี้25นาทีของเกมครับครับผม1-0ไปแล้วครับกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายจะเป็นการเก็บชัยชนะ2ครับแล้วก็
ขอเสียงปรบมือกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วยครับ